รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิง5วาไรตี้
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพรรณราย รายการบันเทิง5วาไรตี้เช้าสดใสนะคะ และวันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศย้อนหลังมาให้รับชม ในงานวันที่ 24 ธันวาคม ไปรับชมภาพบรรยากาศงานประกวด และโชว์ความสามารถและกิจกรรมต่างๆ บนเวทีกันเลยค่ะ
เด็กหญิงปณิตาธนศรีธัญญากุลนะคะ โชว์ Christmas is New ชีดานะคะ โดยเด็กหญิงรมิดาชมโชติ เด็กหญิงลลิตาบุญโยน้องจีจี้ค่ะ เด็กชายบวรวงศ์เกียรติปัญญา โอภาสน้องปรินซ์ พบกับน้องสเตล่าร้องเพลง พบกับน้องพิชชานะคะ จะโชว์ร้องเพลง น้องวริศรา โชว์สุดพิเศษค่ะ โดยน้องน้ำหวานน้องเบล ชุด Santa Tell Me นะ Jingle Bell Rock Underneath the Tree Christmas Exercise Dance นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน และขณะนี้นะคะเซนต้าเซนตี้ตัวน้อยของเรานะคะก็มาร่วมเดินโปรโมทงานคริสต์มาสนะคะช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะมาบุกนะคะศูนย์การค้าโรบินสันและสไตล์สุสานนะคะ มีซานต้าเซนตี้รวมตัวจากทั่วประเทศไทยนะคะ เป็นเยาวชนคนเก่งของเรามาร่วมงานในวันนี้นะคะ และขณะนี้นะคะผู้ชมทุกท่านนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะเซนต้าเซนตี้ตัวน้อยมาให้ความสุขกับทุกท่านแล้วนะคะ เย้ ได้รางวัลพิเศษในวันนี้ 50 ชิ้นนะคะ
โอ้โห50 ชิ้นเลยนะ
50 ชิ้นน้อง
มาครับ
และคนแรกนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่
ได้แก่
เด็กหญิง ว ลินลดาเพื่อนกลางค่ะ เด็กหญิงณฐาใสกระจ่างน้องโพสค่ะ น้องริตาค่ะ และผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษจากศูนย์การค้าโรบินสันได้แก่ ดานิกา จิรศักดิ์แต่ยคุณธัญรัตน์ภูมิพัฒน์น้องวันวาค่ะกวินธิดา ยิ้มบุภาน้องไก่อาค่ะ เข้าสู่การประกวดแล้วนะคะ
กับน้องอลิสเลยค่ะ พาราพรสินช้างน้องพารา ชายปัญญากรวิทย์มงคลชูรอดน้องเพิร์ดเพิร์ดคู่คุณแม่ค่ะ เด็กชายเอื้ออังกูลโชตินันท์น้องเอเจค่ะ เด็กหญิงนิชาเจริญพรน้องแบมแบมค่ะ น้องคุณนาย น้องนิกกี้ น้องเบสค่ะ น้องน้ำเพชร น้องจีจี้ค่ะ พิชานันท์พุ่มบัวน้องพิชา เด็กหญิงภัควรรณวีรชุน เด็กชายธนโชติทองขาวน้องโอ้ น้องสตาร์ น้องสตางค์ น้องอลิสน้องไอรีน น้องคัพเค้ก น้องทิว น้องอินดี้ น้องซูชิ น้องมิวสิก น้องพายอา เด็กชายภูภูมิ เด็กหญิงสุพิศลาพลเยี่ยมค่ะ เด็กหญิงมนัสวีเข็มลาภ เด็กหญิงวลินลดาเถื่อนกลาง เด็กหญิงอายลาอุปจันทร์ค่ะ เด็กหญิงพรณพัฒน์ต่อพันไลน้องเพียวค่ะ น้องสปัน น้องพันวิลาเฟื่องจลัดน้องพิงค์ค่ะ น้องปอมเม่ค่ะ เด็กหญิง พรพินหนุนงาม เด็กหญิงวนิชยานิยมญาติค่ะ เด็กหญิงธนิดาโอชารส เด็กหญิงอนัญญาฉิมเนียง น้องไอรดาพัฒนยินดีน้องเมลด้าค่ะ น้องพิงค่ะ เด็กหญิงสุภานาถน้องฟ้าใสค่ะ เด็กชายภูริวงวาน เด็กหญิงชัญญนุชวงวาน หญิงพิมรดาขุนทองน้องยิตาค่ะ เด็กชายบวรวงศ์เกียรติปัญญาโอภาสน้องปิ๊งค่ะ 2เด็กหญิงมนทการวิรัตขจรเกียรติ เด็กหญิงลัทธิดาสิริมงคล น้องออเดค่ะ น้องไดอา เด็กหญิงชดาณัฐสอนชมผลน้องเมษาค่ะ นางสาววัชราพรพระโสภณ เด็กหญิงยานิชขำนวลทองน้องจัสมินค่ะ เด็กหญิงปัทมาพรน้องมะปางค่ะ น้องไอรีนค่ะ เด็กหญิงสาวิตรีน้อง โบวี่ค่ะ หญิงพิชยาค่ะ น้องโบตัน น้องปันหยงค่ะ เด็กหญิงจันไทยยานะ น้องข้าวหอมค่ะ น้องตุลจากไทยสงฆ์ค่ะ เด็กหญิงฉัตรเก้า น้องฟูยุค่ะ นายวายุพักทองอยู่เลิศค่ะ เด็กหญิงวชิรยา น้องอันซีนค่ะ น้องกันดั้มค่ะ น้องการดาค่ะ น้องเอวาค่ะ เด็กหญิงสวรรณีน้องชมพูค่ะ เด็กชายบุญศักดิ์บุญชูใจน้องปันโนค่ะ เด็กหญิงธัญพรบุญชูใจน้องมินค่ะ เด็กหญิงอัญชสาลังสิตทศคุณน้องขนมปังค่ะ เด็กหญิงธานิกาน้องเอวาค่ะ เด็กหญิงอันปรียาสุวรรณกาน้องอันดาค่ะ เด็กหญิงณรินปรียาสุวรรณกาน้องนาวาค่ะ เด็กหญิงชนันชิดาอึ้งประภากรน้องชิดาค่ะ น้องกานิกาธีรศักดิ์ยกุลค่ะ น้องดอนฟิลจิรศักดิ์ยกุลค่ะ น้องโลมาค่ะ น้องนุ้ยค่ะ น้องเพและน้องโพสค่ะ ถ้วยรางวัลพิเศษเลยนะคะเป็นขวัญใจพี่เอย่านะคะ น้องไก่อากวินธิดายิ้มบุภาค่ะ น้องเบสค่ะ เด็กหญิงชิชยาและพิชยาประเสริฐค่ะ ค่ะน้องคุณนายค่ะ น้องบริงพิพัชยาสุริยานิธิถากุลค่ะชยานัทพัฒสอนชมสนค่ะ คัพเค้กศิริยาพรแก้วประชุมค่ะนิชาเจริญทองน้องแบมแบมค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะ เป็นรางวัลชมเชยทุนการศึกษา 500 บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศนะคะมณฑการวิรัตขจรเกียรติค่ะ น้องแทนใจพรพิงหนุนงามค่ะ มนัสวีเข็มลาดค่ะ ไพอานัทประชารักชาติค่ะ เบลด้าไอรดาพัฒนายิ่งดีค่ะ ดนรทีจิรยศักดิ์ชัยกุลค่ะ น้องปรินซ์บวรวงกิจปัญญาโอภาสค่ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ทุนการศึกษา 1,000 บาทถ้วยรางวัลเกียรติยศบันเทิง5วาไรตี้นะคะ ได้แก่ค่ะ น้องโรมาค่ะ และแล้วนะคะมาถึงนะคะรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะ ทุนการศึกษา 1,500 บาทค่ะ และรางวัลของขวัญพิเศษจากคุณแม่น้องเพิร์ทเพิร์สนะคะ น้องดาริกาศิรศักดิ์ยกุลค่ะ รางวัลชนะเลิศค่ะ ทุนการศึกษา 2,000 บาทถ้วยรางวัลเกียรติยศบันเทิง5วาไรตี้โรบินสันศรีสมานและของขวัญพิเศษจากคุณแม่น้องเพิร์ทเพิร์สนะคะ ได้แก่ค่ะ น้องโพสและน้องเพลงค่ะ
พบกับกิจกรรมดีๆ และเริ่มเปิดเวทีด้วยการแสดงโชว์จากโรงเรียนสาธิตปทุม
เมโลเดียนคริสต์มาส
เดี๋ยวเราไปพบกับการเดินทูบนะคะ ซึ่งวันนี้จะพบกับแซนต้านะคะ ตัวเป็นๆมาร่วมเดินทูบกับน้องๆ ไปรับชมภาพบรรยากาศทูบน่ารักน่ารักเลยค่ะ
แล้วก็มีการเดินทุกกับโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานและโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์และบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 ของเรานะคะ แล้วเราก็จะแจกของนะคะลุงเซนต้าเดินไปแจกของได้เลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการนะคะ แจกของขวัญมากมายนะคะ โดยโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์และโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สาขาศรีสวัสดิ์ของเรานะครับ ก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีชีวิตที่ปกตินะครับ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับขอบคุณครับ
และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมบนเวทีนะคะ เป็นกิจกรรมร้องเล่นเต้นโชว์ แล้ววันนี้นะคะก็จะมีการแสดงโชว์ การร้องเพลงต่างๆ มากมาย แล้วก็มีสายแดนมาเต้นในธีมคริสต์มาสค่ะ เพราะฉะนั้นไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อม ๆ กันเลยนะคะ
นะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกชมรมรักคุณท้องฟ้าทุกท่าน และ สมาชิกโรตารี่นนทบุรี ก็มาขับกล่อมร้องเพลงให้ฟังนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ เชิญนะครับ เรามีกล่องสนับสนุนรายการนี้เป็นรายการของเพื่อนเด็กๆนะครับ ที่จะมา ร่วมกัน สืบสานดนตรีนะครับ โดยสถาบันยูแคนเนดีสถาบันร้องเล่นเต้นรำที่ใหญ่ที่สุดของเมืองนนทบุรีนะฮะ
รางวัลของเรานะคะก็ได้รับอุปการะคุณนะคะจากพี่ไข่มุกใจดีสุดสวยของเรานะคะจากรายการบันเทิง5วาไรตี้ค่ะ รางวัลที่1ค่ะ
ขอเชิญคุณไมค์นะครับขอเชิญคุณนัตยานะครับ
คุณปรัชญา
คุณมิวสิกนะครับ พี่หม่อมเปิ้ลของเรา คุณอารยานะครับ
โอ้โห งานคริสต์มาสปีนี้นะคะ สนุกสนานและบรรยากาศน่ารักใช่ไหมคะ และไปพบกับอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ น้องๆ หนูๆ เยาวชนคนเก่ง มาร่วมกันทำพิซซ่าค่ะ จะน่ารักแค่ไหนไปรับชมกันเลย
ผมยอดกวีมณีชัย รายการบันเทิง5วาไรตี้ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ช่วยดลบันดาลให้กับท่านผู้ชม พบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาในทุกๆประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้โห กิจกรรมดีๆนะคะ แต่เสียดายเวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกับกิจกรรมต่างๆ บนเวทีของเราได้ในครั้งหน้านะคะ พบกับพวกเราได้ที่รายการบันเทิง 5 วาไรตี้ ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา